ขออนุญาตนะคะขออนุญาต ที่หลายแต่เนาะแบบมาตกใจแห้งจังว่า เอา อ้าย
อืม
บ่สบายบ่
ปวดหัวตาไล่
เห็นหงบ่
เห็น
เห็น
ไปบอกเขาผ่อนเสียงอันนั้นเนี่ย ผู้ใดเปิดเพลง อารมณ์เสียได้มื้อนี้ เดี๋ยวเห็นหยังก็ขวงไปหมด
วิลาเขามาเด็ดซื้อดอก ข้างนอกมันร้อนเขามานี่คือเย็นเลย
เล่นนี่หยังคือว่าไปเล่นอยู่ทางนอกได้เงินไปนี่
อัน ได้แล้ว ก็มี
ปีนี้128คิว เขียนไว้บ่ล่ะ
เขียนยัง
เขียนมางานจากงาน
อุ้ยมันจะเขียนแต่ยังเนาะ หายเท่าไรก็เอาเท่านั้นเด้อ
ค่าตัววึง128,000 บาท
อุ้ยบ่เอาปานนั้นเด้
เอาบ่เอาก็สิได้เอาต้องเงินเจ้าของแต่ว่าต้องเบิ่งก่อนว่าเบิกไปเท่าไหร่
โอ้
ค่าตัวเมื่อปีหนึ่ง128,000 บาท เบิก วันที่
เบิก30,000
28 มกรา 20,000 บาท เบิกวันที่
ถ้าจะเบิกดู
6 มีนา 30,000 บาท เบิกวันที่13 เมษา 40,000 บาท เบิกวันที่1 พฤษภา
เอาก็ด้านทานแทนเบิกนะว่าดูแท้
เบิก 1 พฤษภา 20,000 บาท แล้วก็เบิกวันที่5 มิถุนา 20,000 บาท
ติดลบเท่าไหร่เนาะ
มันเจ้าติดลบ 2,000 พุ่นตัวนี่
เตี้ย
เดี๋ยวสิมาน้ำมูอยู่เขาให้ตะคนมีบ่ติดลบมารับเงินนั่นน่ะ
ติด
มาจ่ายข่อยเลยเจ้าบานนี่
เดี๋ยวโทรศัพท์เมื่อบ้านก่อน
แม่เราเบิกเอาเบิกเอาแทนที่สิเฮ็ดเก็บเงินจังซี่ล่ะยามนั้นไปบอกให้หัวหน้าว่าเบิกเงินจ่ายเงินบ่ตรงเวลา จ่ายบ่ตรงเวลาจังไดบัดมาเบิกมายืมเฮาไปหลายพอแห้งแล้ว
ติดลบเจ้
เออ มันบ่ได้เด้นี่ติดลบ 2,000 2,000 ผู้ละ 2,000 3,000 ของเจ้าติดลบ 2,000 เจ้าต้องมาจ่ายผม
เดี๋ยวเมื่อก่อนถ้าสนา
นี่ตาประชากรเข้ามาเรามันของพี่นะ
พ่อสวัสดีครับ
นี่แม่น เข้ามาไอ้ว่ามันนั่นว่ามันสิได้จ่ายเงินเพิ่นบ่แม่นที่แท้เพิ่นสิได้จ่ายเงินอ้าย
เอาคือว่าจังซั่น
บ่จ่ายไหนเราติดลบ 2,000 พุ่นสิไปหาเอาน้ำแห้งตีคันเราบ่จ่ายอ่ะ
เออ ติดเงิน
ถ้าปีหน้าเจ้าบ่ได้มาน้ำข่อยเฮ็ดจังได๋บัดไปถามเอาน้ำ
ผมกำลังสิว่าอยู่เพิ่นว่ากับผมอยู่เด้
ไปไล่เอาน้ำกบทางไหนบ้าน
ปีหน้าที่เศร้ามาแล้วล่ะว่าซั่นเมื่อยว่าซั่น
นี่สิแล้วคันดังแล้วมันบ่อึดตัดหม่องไปก็
โอ้ย ก็คิดซื่อๆดอก
คือ
บัดสิไปก็ได้ คันมาติดลบจังซี่ก็สิได้ ขอให้อยู่นำจักงานสองงานเนี่ยพอได้ใช้หนี้แน่ซั่นน่ะขออยู่แน่พอได้ใช้หนี้อันติดลบนี่
ขออยู่
ขออยู่หัวหน้าก็คือบ่จ้างให้อยู่แน่
เป็นทะเลโตนแท้
จ้าง
พี่น้องมึงเฮ็ดงานเบิดปี เฮ็ดงานเบิดปีติดลบ 2,000 มาเจ้าสิเมียบ้านเจ้าสิเว้ากับลูกกับเมียวางได้ล่ะ
บ่กล้าเมื่อแหล้วเนาะบ่กล้าเมื่อแล้วอยู่ที่แล้วไปกินข้าววัดนอนศาลาคั่นล่ะเนาะ
โอ้เป็นแต่เลโตนเนี่ย เงินติบเงินตับเงินนั่นเงินนี่บ่มีติเตีย
สิมีมาแต่ไสมีก็เก็บไว้ก็
โอ้นี่ข่อยลืมมื้อนั้นเพิ่นฝากให้ 1,000 ฝากให้500ผมเสียให้ 1,000 ค่าบีบให้ เอาซ้ำนี่ล่ะ อัน 2,000 อันปีหน้าจังจ่าย
เอาอันนี้แล้วกันเลยบ่นี่ครับ
บ่ 2,000 ติดลบก็ต้องติดไว้ลำใส่หนี3 มื้อก็จังเศร้า
รับให้มารับอีก3งานก็ให้เท่ากันบ่
ถือว่าเงินหนีกันแล้ว
ถือว่าใช้หนี้เท่ากันถือว่าเฮาบ่รู้จักกันซะเนาะ
คันไปเล่นไก่ทั้งคุณมาจามเด้อ
มายามอยู่ก็สิสีเข้ามาฝากอยู่ดอกเงิน 2,000 เข้าถุงปุ๋ยหนึงก็สิบ่แล้วกันอยู่บ่
ไม่อยากหัวหมองมันดีใจนี่ไม่ว่าเอาปันนั่นบุญเอามารวมยอดเงินทั้งหมด 128,000 บาทมัน ขนคิงลุกยาวเลยติ
โอ้ยก็ตกใจหมดเนาะ
ถามแน่ปีนี้ได้อย่างแน่เตีย
ประมาณนี้
ไปถามเจ้าแน่ปีนี้ได้อย่างแน่ลุกขึ้นไปนั่งเรื่องบุญ ลุกขึ้นไปนั่งดีๆปีนี้ได้อย่างแน่
โอ้ยตอบแต่ละอันเถอะ
คือเงินบ่เห็นนี่มันต้องมีของ แม่นบ่เพราะว่าเงินใจออกไปน้ำอยู่เราก็บ่กินยาก็บ่สูบมันต้องเหลือเป็นของ
อัน ให้ว่ามันจะต้นก็เนาะก็จะหอดไปก็ต้องขึ้นต้นเนาะ อันตอนนั้นมันเป็นหนี้สหกรณ์อยู่ 150,000 แม่นบ่ หนี้สหกรณ์อยู่ 150,000 ได้มาก็เลยไปส่งสหกรณ์หมด บาทนี้ก็เลยมาเฮ็ดเรือนต่อทางออกมาทางหน้านั่นก็ 40,000
อันนี้เบ้าของปีนี้เด้บ่แม่นเบ้ามาตั้งแต่ปีกายปีก่อน
อ้าวก็เฮ็ดปีนี้เนาะ
เอาเฮ็ด 40,000
ไปใช้หนี้ 150,000 ละบาดนี้ก็มาอันเฮ็ดต่อมาทางหน้านั่น40,000 ก็เลยมาซื้อควายตัวน้อยตัวหนึ่งว่าย่านเงินเหมิดก็เลยซื้อควายน้อยตัวหนึ่ง 60,000
น้อย ป้าด 60,000 ตัวน้อยที่ 60,000
ก็ตัวน้อยปีมันได้ปี 2 เดือน
เออ
ซื้อ 60,000
เอาไว้กับพระ
อยู่นำเหมือนพระอาจารย์มันก็มีตัวหนึ่ง
เจ้าจะแม่นยาก แม่นยากฮอดพระฮอดเจ้าเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เพิ่นซื้อมาให้เนาะ เพิ่นซื้อมาแล้วว่าพ่อมาเบิ่งเอาได้บาทของแท้ราคาถูกว่าซั่น ก็เลยไปเพิ่นว่าเท่าไหร่ 60,000 เอานำพ่อ 60,000
ก็เลยคูบเอาเลย
ก็เลยเอาบ้าน บาท ก็เลยว่า เออ วันที่ 26 มิถุนา
ได้หยังอีกบัดนี้
ก็ได้อยู่ได้กินเท่านั้นแหล้ว
หมายความว่าใส่สหกรณ์ 150,000 ก็มาเฮ็ดบ้าน 40,000 ได้งัว 60,000 บ่ได้ 200,000 กว่าพุ้นเนาะน่ะ
ก็เท่านี้ล่ะ
ค่าโต 120,000 แต่ว่าเงินมูลค่าซื้อของนี่ 250,000 ก็แสดงว่าได้ทิปอีกเป็นแสนตัวซั่น
เท่าใดก็บ่ฮู้จัก มันซื้อไปจั่งซั่นเนาะ
นั่นเด้ก็ได้อยู่จั่งซั่นเด้
อันนี้ก็บ่ทันนับ
ยังมาละเอียดก็ไม่คักหลาย
ยังมาละเอียดละออได้เถาะว่าแม่นลุงเพชรแหลมสิงห์
เงินเหลืออยู่ ไอ้เว้าหยอกซื้อเหลืออยู่ 14,000 เหลืออยู่ 14,000
ที่ละขอเอา
อย่างนี้ก่อน
โอ้ย ข่อยเหี่ยแตกเหี่ยแตกเลย ข่อยจนคือจะข่อยสิไข้เนี่ย แล้วข่อยติดลบ 20,000 เนี่ย
เจ้ากดดันจริง โอ้ ถามเจ้า
ข่อยกดดัน
เอากะลงหม่องเหมาะสมเลย แม่พิจารณาเลย